ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้กำกับกำลังสำรองเอก วีรชาติเติบสิริ รองประธานกรรมการอำนวยการ สมาคมกำลังสำรองรักษาดินแดนไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการและมวลหมู่สมาชิกของสมาคม ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในมหามงคลสมัย ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ได้โปรดอภิบาลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงเพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สราญพระราชหฤทัย พระพลานามัยสมบูรณ์ ขอสุภผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ น้อยใหญ่นานับประการ บันดาลเป็นพระวะปัจจัยให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเกษมพระราชหฤทัย แม้นมีพระราชประสงค์จำนงหมายประการใด ขอจงสฤษดัง หวังพระราชหฤทัย ทรงเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า เราข้าพระพุทธเจ้า ชาวไทยทั่วหน้าสืบไปเป็นนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ